ทำแผนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าแค่จิ้มมุมอย่างเดียว สมมุติว่าข้างๆมีต้นไม้เราจะทำยังไงในการบอกเขาว่าไอ้ตรงนี้คือต้นไม้แล้วอย่าเข้ามา เพราะถ้าเราไม่บอกเขาเนี่ยพอเขาบินมาเนี่ยเขามีกล้องจริงแต่กล้องมันไม่เหมือนตาคนนะกล้องมันเอาไว้ให้เราดูเรดาร์มันก็จะจับสิ่งกีดขวางปิ๊บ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 พอมันเข้ามาใกล้ต้นไม้มากเกินไปมันเบรกแล้วก็จะบอกเราว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นสิ่งกีดขวางนะเราก็จะต้องสั่งมันบอกว่าให้ข้ามไปร่องต่อไป ซึ่งมันเสียเวลา แต่ถ้าเราบอกมันว่าไอ้ตรงนี้คือต้นไม้นะตีเกาะกำบังไว้ให้เขาว่าตรงนี้คือต้นไม้นะพอเขามาถึงปุ๊บเขาเบรกก่อนถึงต้นไม้แล้วเขาก็ชิปแล้วเขาก็ไปต่อเลยเขาจะเปลี่ยนเลนเองเลยเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าตรงนี้มันเข้าไม่ได้เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะมาเรียนการวาดแผนโดยละเอียดก็คือวาดแผนด้วยรีโมทวาดแผนด้วยตัวลำบินไปจิ้มแล้วก็เรียนรู้เรื่องของการเอาโดรนออกไปปฏิบัติงานทั้งเรื่องของการบินตามแผนที่เราวาดไปแล้วการบินแบบ manual คือบินเองบินมือแล้วก็ตัวนี้มีฟังก์ชันการบินเก็บขอบอัตโนมัติพี่ก็คือจากเดิมขอบที่เราวาดเนี่ยแทนที่มันจะบินพ่นอยู่ข้างในซิกแซกซิกแซกใช่ป่ะเราบอกว่าให้บินกรอบด้านนอกเป็นสี่เหลี่ยมพี่กดเข้าแผนสนามเพื่อที่จะสร้างแผนสนามครับกดวาดแผนด้วยรีโมทครับไอ้จุดสีฟ้านี่คือจุดที่เราอยู่ให้พี่มายืนที่ลากเส้นสายตาจากตรงนู้นนะมา แต่ถ้าตรงนี้มันโค้งมากเราจะจุดเป็น3จุด ก็คือจุดแรกที่มันยังไม่โค้งเนี่ยพี่มายืนเลยตรงนี้คือจุดแรกที่มันยังไม่โค้งพี่กดเพิ่มจุด waypoint C2 ตรงนี้ครับ เห็นไหมพี่เวลาเราเดินเนี่ยมันจะมีจุดไข่ปลาตามเรา เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้ก่อนก็คือตรงนี้เป็นเส้นตรงใช่ไหมเดี๋ยวเราเดินไปถึงจุดนู้นเลยโดยการที่ว่าพี่เดินออกถนนไปก็ได้แล้วไปจิ้มตรงนู้นจุดที่1จุดที่2มันจะเชื่อมกันเป็นเส้นตรงไม่สำคัญว่าเราจะเดินคดเคี้ยวเคี้ยวคดบางทีมีต้นไม้เยอะอย่างเงี้ยเราเดินเลียดไม่ได้อย่างเงี้ยเราเดินข้ามมาเลยก็ได้พอเราเดินไปถึงจุดต่อไปอะครับก็คือจุดที่มันหักมุมตรงนู้นน่ะเดี๋ยวเราก็จะไปจิ้มอีกจุดหนึ่ง ผมจะเน้นให้ความสำคัญมากเลยก็คือจุดที่เรียกว่าจุดสอบเทียบพิกัดพี่ จุดสอบเทียบพิกัดคือจุดที่จะทำให้แผนที่เราวาดตอนนี้ มันตรงในทุกๆวันที่กลับมาทำงานวาดแผนไปแล้วพอวันต่อไปมาทำงานทำไมมันกินเข้าไปบนถนนเลยวะสิ่งที่เราจะต้องทำคือเราจะต้องสอบเทียบพิกัดพี่กดใช่
การสอบเทียบเสร็จสม
เขาบอกว่าการสอบเทียบเสร็จสมบูรณ์สอบเทียบเราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่นี่
อ๋อเป็นรูปดาว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอเราเปิดตัวลำปุ๊บสามเหลี่ยมมันจะเกิดแต่มันอาจจะไม่เกิดตรงดาวเพราะฉะนั้นเราต้องดึงดาวมาทับทำพิกัดเสร็จปุ๊บนะให้พี่กด save เลยครับ เปิดตัวลำโดยการกดสั้นกดยาวครับ โอเคปล่อยมือครับ ไฟก็จะเข้าตัวลำ วิธีการคำนวณยาเดี๋ยวพี่ไปลองใส่ดูยกตัวอย่างเช่นสมมติฮอร์โมนมา1ตัวข้างขวดเขียนว่า50มิลลิลิตรต่อน้ำ20ลิตรก็คือ50มิลลิลิตรต่อ1งานพี่ใส่ไปเลย50เท่ากับ6ไร่ตรงนี้พี่ใช้ทั้งหมด1ขวดกับอีก25มิลลิลิตรเพราะนั้นพี่ก็เติมไปเลยขวด1ลิตร1กับอีก25ในน้ำทั้งหมด30ลิตรใช้น้ำทั้งหมด30ลิตรในการฉีดค่าที่จะฉีดพ่น 31.25 ลิตรต่อเฮกตาร์พี่กดเลยครับวิงวอนใส่ค่าตรงข้างบน 31.25 ตรงนี้คือความเร็วที่จะให้บินสูงสุดความเร็วที่จะให้บินของเขาคือ10กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่จริงๆแล้วลำนี้บินได้ความเร็วสูงสุดคือลูดมาขวาสุดเลยครับ14กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้หัวพ่น12หัวอัตราการฉีดพ่น 5.4 ลิตรต่อนาทีความเร็ว 14.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความสูงคงที่ที่3เมตรก่อนที่เราจะปล่อยตัวลำออกไปทำงานเนี่ยเราจะต้องมั่นใจว่าไม่มีอากาศอยู่ในท่อนะครับมีระบบไล่อากาศไฟฟ้าอยู่ทุกหัวเลยจำนวนทั้งหมด8ตัว16หัว8ตัววิธีการไล่อากาศก็คือให้พี่กดปุ่มสเปรย์นี่คือกลุ่มเริ่มสเปรย์นะให้กดค้างไว้ครับกดค้างครับ ปล่อยครับ เรียบร้อยโอเคไหม ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยพี่จะต้องเดินไปบิดวาล์วบิดวาล์วบิดวาล์วกดสเปรย์ไม่มีอากาศแล้วปิดวาล์วอีกก่อนที่จะเริ่มต้นระวังเรื่องความปลอดภัยนิดนึงครับออกห่างจากตัวลำตัวนี้เป็น T30 ออกห่างจากตัวลำไม่ต่ำกว่า5เมตรครับ
บินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของคุณ เริ่มการทำงาน บินขึ้น
วิธีการเอาฝาตรงนี้ออกนะพี่ไม่ยากนะเอามือกดตรงนี้เห็นบ่าตรงนี้ไหมเสร็จปุ๊บพี่ก็ดึง ด้านล่างนะครับมันจะมีปลั๊กเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องเอาออกอย่างแรกก่อนเลยนะครับคือพี่เห็นแท่ง2อันนี้ไหมอันนี้คือท่อน้ำใช่ไหม ขันออกนะ โอเค นะเนี่ยออกแล้วนะ อันนี้นะ พี่ก็อันนี้ใส่เข้าไปนะครับ ในชุดถังหว่านนะครับสิ่งที่จะมีอันนี้เป็นคู่มือนะอันนี้เป็นตัวบังเนี่ยมันจะประกอบกันแบบนี้เราใส่ถังหว่านเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะประกอบตัวกันกระเด็น มันจะอยู่ประมาณตรงนี้ มันจะกดไม่ให้ปุ๋ยอ่ะมันวิ่งมาชนใบ นะไม่งั้นเดี๋ยวใบมันจะเป็นรอย ต่อไปอะไหล่สำรองของใบปัด มีให้2ตัวนะครับชุดถังหว่านจะเป็นอย่างนี้ครับตัวถังหว่าน40ลิตรตัวมอเตอร์ปั่นวิธีการถอดตัวนี้ก็คือดึงแล้วบิดให้มันขวางแล้วก็บิดตัวนี้มาที่ลูกศรตรงนี้นะครับบิดไปนะ แล้วก็ดึงออกมานะครับนะชุดนี้สามารถล้างได้วิธีการใส่ตัวนี้จะง่ายถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี้ยต้องถอดไอ้นี่ออกก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ต้องถอดนะครับเราก็โรยลงนี่เลย เอาลง โอเคเราก็โรยนี่ ค่อยๆขึ้นนะครับ แล้วก็เดินหน้า ใช่ไหม
มันปุ๋ยเสมอดีครับเสมอดีกว่าคนนะครับมันก็ตอบโจทย์ดีครับใช้ง่ายดีใช้ง่ายกว่ารุ่นเก่าๆมีน้ำเหลือกี่ลิตรแล้วก็น้ำหนักปุ๋ยเหลือกิโลครับ มันจะเห็นชัดดูครับ
เบาๆนะครับเบาๆปุ๊บพอถึงพื้นปุ๊บดึงลงสุด